ท้าวเวสสุวรรณนะครับ The Legend นะครับ พัทยานะไม่ไกลจากนงนุชนะครับ It's not far from นงนุช Village นะครับ ไกลมากๆ แต่มันย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับสอง สอง สอง นะถ่ายคู่กันเลยครับเห็นไหม ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนี่ยนี่ก็ท้าวเวสสุวรรณท่านหนึ่งแล้วก็มีเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ ที่ The Legend พัทยานะครับ เมืองพัทยาซิตี้ จังหวัดชลบุรี มาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ